สวัสดีค่ะ วันนี้จะเดินทางไป Paris นะคะ จากแฟรงก์เฟิร์ต เราจะขึ้นรถชานชาลาที่ 19 เรานั่งตู้ที่ 21 นะคะ ตรงโซน A เอายังไม่มาเลย
ปกป้องข้าว
ยังไม่มาเลยอะ <laughs> น้องฟิล์มปกป้องข้าวห่อข้าวมากินบนรถ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่ง
ข้าวเมื่อวาน ข้าวหัก
ตอนนี้เวลาประมาณตี 5เท่าไหร่ตี 5:30รถออกประมาณตี 5:56นะคะ
นี่ไหมหรือว่าจะไป
ก็จะไปถึงประมาณ9 โมง A มันยาวอยู่
นั่นไงของพี่คุณก็มีแหละ
เราอยู่ตู้ A เออนั่งตรงนี้ก็ได้ นั่งรอฝั่งนี้ นั่งรอรถนะคะ รถยังไม่มาอีกประมาณ20 นาที <laughs> มาเร็วอีกแล้ว มาเร็วดีกว่ามาช้า
ส
แม่ก็ทาลิป ให้ปากแดงๆ
มิสเตอร์ทำวิดีโอ เนาะ
เราจองที่นั่งไว้ตู้ที่ 21 นะคะ อยู่หน้าสุด อยู่ไม่ใช่หน้าสุด หลังสุดเลยอะ จงละปี 21 เบอร์ 51 52 53หาเบอร์ก่อน อันนี้ 51 52 53นี่เจอแล้ว โต๊ะนี้นะคะ อันนี้ ถึงแล้วนะคะสถานี Paris East คนเยอะมากนะคะ สถานีนี้ ก่อนอื่นเราไปซื้อตั๋วรถไฟ metro ก่อนนะคะ จะซื้อแบบตั๋ว one day ticket นะคะ เดี๋ยวไปหาตู้ก่อนว่าซื้อที่ไหน อ๋อคิวซื้อตั๋วรถไฟใต้ดินตรงสถานีรถไฟนะ คิวยาวมาก ช่วงเวลาคนทำงานด้วยอ่ะ9 โมงกว่า One day ticket normal one day Thank you เสียบอ่ะเสียบ
แล้วก็เอาคืน
แล้วก็เอาออกไปแล้วก็
โอ้แม่เด้อ
ออกไปเลย
ด้านไหนอะ
เราจะไปที่โบสถ์นอเตอร์ดัมก่อนนะคะ ที่แรกไปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ไปที่อื่นต่อ ระหว่างทางที่จะเดินไปที่โบสถ์เขาก็จะมีขายรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวน้องฟิล์มกับแม่จะถ่ายมุมนี้ ลงสะพาน วันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ มองไม่เห็นนะเนี่ยถ่ายมั่วๆมันติดอยู่ใช่ไหม เขาไม่ให้เข้าเนาะเขากำลังซ่อมแซม จากเหตุการณ์ไฟไหม้คราวที่แล้ว ถ้าเข้าไม่ได้ก็มาถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็ไปที่อื่นต่อ
เข้าไปไม่
ถ่ายรูปโบสถ์นอตเตอร์ดัมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปพิพิธภัณฑ์ลูฟต่อ แต่ว่าไม่เข้านะคะ จะถ่ายแค่ข้างนอกเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟมันใหญ่มาก มันต้องใช้เวลาครึ่งวันอะ ครึ่งวันหรือถึง 1 วัน
เสียเงินเข้า
เสียเงินสิ <laughs> เสียค่าเข้าด้วย แต่ว่าเรามีเวลาแค่วันเดียวอะ เรา ก็เลยจะแค่ไปถ่ายรูปพีระมิดข้างหน้าก็พอ เราต้องนั่งจากสถานีเซนต์มาเชล เฮ้ยภาษา ฝรั่งเศสนะออกเสียงไม่ถูก ออกตามความเข้าใจของตัวเองนะเซนต์มาเชลนอตเตอร์ดัมไปเปลี่ยนที่ชาเลต <laughs> แล้วก็ชาเลตแล้วก็ไป Musée du Louvre อะไรนี่แหละ ออกตอนนี้เปลี่ยนใจจะไปลงที่หอไอเฟลเลยนะคะ เพราะว่า
ไกล
รถไฟใต้ดินมันอยู่ใกล้กับนอตเตอร์ดัม <laughs> ขี้เกียจเดินไปลงสายเดิมแล้วอ้อมไปลูฟนั่งรถไฟสาย C นะคะ ไปลงที่หอไอเฟลเลย ประมาณ4 สถานี ไป พอออกมาตรงสถานีรถไฟ สาย C แล้วนะคะ ก็จะ เห็นหอไอเฟลเลย เห็นยอดนะคะ ถ้าเกิดจะไปถึงตัวไอเฟลแล้วก็เดินต่อไปอีกนิดหน่อย นิดเดียวนะคะ เดินประมาณ1 นาที2 นาทีก็ถึงแล้ว เห็นยอดแล้ว นี่ไง ตรงนู้นไม่เข้าแต่ตรงนี้เข้าได้ Entry อันนี้ entrance 1ไม่รู้เรื่องนะ เดินไปเรื่อยๆ
ตามหา Wi-Fi
ตานก็ไม่ได้มานานแล้วมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะแล้วเดินเดินไปดู <laughs> แล้วค่อยไปดูว่า เขาให้ทำอะไรยังไง
I receive to receive I accept
เฮ้ยถ่ายติดคนอื่นไม่ดี โอ้ยขี้เกียจลบ
ไม่มันต้องเอาอีเมล
นี่ราคานะคะ ผู้ใหญ่28แพงจังเลยอะ ไม่ขึ้นหรอก แพงอะ ดูถ่ายรูปข้างนอกอย่างเดียวก็พอแล้ว แต่ถ้าใครจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แนะนำว่าให้เป็นลิฟต์นะ เพราะว่าบันไดขึ้นไม่ไหวหรอก มันสูงมาก มันเหนื่อย ถ้าไม่ใช่แบบว่านักกีฬาแบบฟิตจริงๆอะ แนะนำขึ้นลิฟต์ดีกว่า
ใกล้ไกใกล้ไป
นี่นะคะที่เขาต่อคิวเข้าไปข้างในซื้อตั๋ว ก็จะมีช่องที่แบบ reserve มาแล้ว ก็คือจองตั๋วมาแล้วกับช่องที่ยังไม่มีตั๋ว ก็จะเข้าคนละช่องกันนะคะ ถ้ามีจองตั๋วไปแล้วก็เข้าอีกช่องหนึ่ง อันนี้ถ่ายแบบใกล้ๆเลยนะคะ อยู่ข้างล่างเลย เอาแหงนคอขึ้นไปถึงจะเห็นหมดไหว เฮ้ยอะ อันนี้มาข้างหลัง ก็จะเป็นตรงสวน สวนเขาก็กั้นไม่ให้เข้า ทำไมมาปีนี้กั้นหมดเลยอะ ไม่เข้า แต่ก็จะมีคน ไปปิกนิกนอนอาบแดดกัน เพราะว่าวันนี้อากาศดีมาก ร้อนด้วย อุตส่าห์ใส่เสื้อ ขน <laughs> ขนขนมา แต่ว่าร้อน น้องฟิล์มก็เสื้อขนขน แม่ก็เสื้อกันหนาว แต่ว่าน่าจะประมาณ 15 16 17 องศา แต่พอมีแดดปุ๊บมันก็ร้อนใช่ไหมล่ะ ปวดคอยังแม่ ปวดคอ <laughs> แหงนจนปวดคอ อากาศดีอ่ะ อยากกินไอติมมากเลยอ่ะ
ร้อน
<laughs>
จากฝนมาร้อน
จากมาจากหนาวหนาวใช่ไหมจากมิวนิกทางใต้มาถึง Paris ร้อน ปรับตัวไม่ทันพากันใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลย
มันจะเห็นอะไรล่ะมันใกล้ไปอยู่ตรงนู้น
ถ่ายรูปมุมนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปมุมอื่น เดี๋ยวเราเดินไปมุมอื่นกัน พิมพ์จัดท่าให้แม่นะคะ แม่มี <laughs> ช่างภาพส่วนตัว หอไอเฟลฝั่งด้านหลังก็ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะไปฝั่งด้านหน้า ฝั่งที่มีสะพานมีแม่น้ำนะคะ นี้เราข้ามถนนมาฝั่งด้านหน้าของหอไอเฟลนะคะ ก่อนจะเดินไปตรงสะพานเราเจอมุมนี้ มุมนี้ก็สวย
เดินย้อนกลับ
ที่ตรงอยู่ติดกับแม่น้ำอ่ะ เนี่ยแม่น้ำ ข้างล่างก็เดินลงไปขึ้นเรือ ถ้าใครจะซื้อทัวร์เรืออะไรเงี้ย ตรงนี้ลงไปห้องน้ำ1 ยูโรนะคะ แล้วก็ตรงลงไปล่องเรือด้วย มีเรือล่อง ตรงสะพานเลย ตอนนี้เราเดินอยู่บนสะพานนะคะ เห็นไอเฟลไหมข้างหลัง นี่ก็เรือสำราญได้เรือที่เขาล่องอยู่ในแม่น้ำ แต่จะเดินไปจุด เช็คอินอีกที่ที่เขาถ่ายรูปไอเฟลกันนะคะ บนสะพานก็จะเห็นวิว โมมาดเดี๋ยวนะ มีใครเห็นบ้างไหม นี่ แต่ว่าวันนี้เราไม่ไปนะคะ ขี้เกียจไป มันไกลอ่ะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครจะไปก็ไปได้ ปะ เราไปกันต่อ อยู่นู่น50
สวัสดีนะคะ
พักนะคะ ตอนนี้พักเหนื่อย หาอะไรกินรองท้องก่อน ร้อน ขนม เดินต่อมายังจุดถ่ายรูปวิวหอไอเฟลนะคะ มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย จุดนี้ถ่ายได้หอไอเฟลทั้งหอไอเฟลเลยนะคะ สวยมาก ถ้าใครจะมาถ่ายต้องมาจุดนี้ด้วย จุดถ่ายรูปตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปประตูชัยหรือไม่ก็พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เดี๋ยวดูอีกทีนะคะว่าจะไปที่ไหนต่อ ไปเส้นนี้ก็เส้นถนนชองลิเซ่นะคะ ที่จะเป็นย่านช้อปปิ้ง แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นประตูชัย มันจะมีทางให้เดินลงข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะไปตรงประตูชัย เดินทะลุใต้ดินลงไปนะคะเราก็จะเข้าไปดูใกล้ๆได้ เพราะว่าข้ามถนนข้ามไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ารถเยอะมาก ที่ซื้อตรงนี้ถ้าใครจะขึ้นไปดูข้างบนก็ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ มันจะมีโซนให้ซื้อตั๋วกับโซนที่ไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วก็คือขึ้นไปข้างบนสุดได้ แต่ถ้าไม่ซื้อตั๋วก็คือแค่ดูข้างล่างเนี่ยค่ะ ไม่ซื้อตั๋วคืออยู่ข้างล่าง ตรงนี้เรามาอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ข้างล่างของประตูชัยเดินเข้ามา เห็นไหม รอบด้านก็จะเป็นรถเยอะ มันข้ามถนนไม่ได้ มันจะมีอุโมงค์ให้เราลอดเข้ามานะคะ พอลอดออกมาก็จะทะลุข้างล่างตรงนี้เลย ป้ากลับ ถ่ายรูปพอแล้ว จะไปถ่ายรูปพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ถ่ายแล้วก็กลับ พี่บันถ่ายวิดีโอ แล้วก็ติดเขาเขาก็เลยหัวเราะ ติดไหนข้างหน้า พี่บันก็ถ่ายนึกว่าแม่อยู่ข้างหลังแล้วก็เอ้าแต่เขาที่เขาก็เลยหัวเราะ ตลก ถึงแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เราจะมาถ่ายพีระมิดอย่างเดียวแล้วก็กลับนะคะง่ายที่เป็นจุดเช็คอินมาถ่ายรูปแหลมๆอ่ะพีระมิดแม่บอกว่าให้ไปยืนบนตอตอนะคะ ตอตอคืออะไร ตอตอของแม่
ต่ออย่างนี้
Reference น้องฟิล์มมี reference แสง
reference จอสว่างสุดแล้ว ดูไม่ได้ไม่เป็นไร
นะน้องฟิล์มมี reference นี่ไงแป้น แต่ว่าคนต่อคิวอ่ะ ไหน ตรงไหนไม่มีน้องฟิล์มบอก จะเดินไปบนแป้น แป้นเพื่อจะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ แท่นที่ให้คนขึ้น ที่เขาขึ้นไปเหยียบแล้วก็ถ่ายรูปอะแล้วก็ท่าประจำคือท่าหยิบพีระมิด เอาตรงเนี้ยตรงนี้เหรอ มาเดินห้างนะคะโฟลุมพาเลสอะไรนี่แหละ ใหญ่มาก หลง หลงหน้าหลงหลังมาก หลงแล้วหลงอีก ตอนนี้กลับมาถึงสถานีรถไฟ Paris East แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับฟรังก์เฟิร์ตแล้ว รอบ1 ทุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ